สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอลิสราหิวขุนทศ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนสตรีศึกษาจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ดิฉันขอชี้แจงเหตุผลที่ลงสมัครค่ายก่อนนะคะ ดิฉันมีความสนใจอยากที่จะศึกษาต่อในคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ ซึ่งตัวดิฉันเองได้มีโอกาสเข้าไปหาประสบการณ์ที่ค่ายคนพันครู EDU Camp ครั้งที่ สาม มาแล้ว และสิ่งที่ติดอยู่ในใจของดิฉันเสมอ ก็คือช่วงที่ได้ทดลองสอนค่ะ ดิฉันได้กลับมาคิดทบทวนตลอด ว่าทำไมเรายังถึงทำไม่ได้ ทำไมเราถึงยังไม่พอใจกับสิ่งที่ตนเองทำ ถ้าหากครั้งนี้ดิฉันได้กลับไปที่นั่นอีกครั้ง ดิฉันจะเต็มที่ตั้งใจเก็บประสบการณ์ที่เคยผ่านมา ให้เป็นบทเรียนในการพัฒนาตนเอง ให้สมกับโอกาสที่ได้รับอีกครั้งค่ะสำหรับคำถามที่พี่ๆได้ถามมานะคะ สิ่งแรกที่ดิฉันจะทำ ดิฉันจะศึกษาตัวตนของนักเรียน และจัดกิจกรรมเพื่อที่จะกระตุ้นให้นักเรียนรู้ใจในตนเอง ตอกย้ำความตั้งใจ ให้นักเรียนมั่นใจมากขึ้นค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งคือ ดิฉันจะคอยให้กำลังใจ จะคอยให้คำปรึกษา และจะคอยเป็นแรง support ที่ดีให้กับนักเรียนของดิฉันค่ะ
ได้แต่จดจำวันที่ดีที่มีเธออยู่ในหัวใจ ก็ให้มันจะเจ็บเท่าไรแค่มีเธออยู่ในหัวใจ ก็บาดแผลในไว้ให้ดี ไม่มีวันเลือนหาย แม้ทรมานแค่ไหน ขอแค่ไม่ลืมเธอไปเท่านั้นพอ
จะลากันได้ยังไงคะ คิดถึงพี่ค่ายขนาดนี้ เราพบกันที่ละติจูด สิบหก องศา สิบห้า นาฬิกาเหนือ ลองจิจูด หนึ่งร้อยสาม องศา สิบห้า นาฬิกาตะวันออก มหาวิทยาลัย มหาสารคาม